ค่ะเรามาดูดวงประจำเดือนสิงหากันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะมีภาระหน้าที่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะมีงานมากงานล้นมือ หรือว่างานที่ยังค้างคาอยู่นะคะสำหรับ ทั้งคนที่ทำงานแล้วก็น้องๆที่ยังเรียนอยู่นะคะ การงานนะคะ การงานการเรียนนะคะค่อนข้างที่จะมีงานมากมี เอกสารต่างๆนะคะ ที่ยังต้องคอยดูนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะมีการตัดสินใจนะคะ หรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องงานโปรเจกต์ที่รอนะคะ หรือว่าเป็นงานที่สมัครไปนะคะ อันนี้เป็นงานของ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงิน ชาววันอาทิตย์นะคะ ยังมีคนคอยช่วยเหลือนะคะยังมีเงินพอที่ จะดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะ เงินที่มาเสริมก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจาก รายได้พิเศษนะคะ หรือน้องๆบางท่านอาจจะหารายได้พิเศษในช่วงที่หยุดเรียนอาจจะมีการค้าขายขายของออนไลน์นะคะ พวกนี้นะคะก็ยังมีเงินเข้ามาบ้างนะคะ ส่วนสำหรับท่านที่ทำงานการเงินนะคะ ก็อย่างที่บอกก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงินการเงินก็ยังถือว่ายังไม่ขาดมือเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่ามันยังมีค่าใช้จ่ายนะคะ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาววันอาทิตย์นะคะ บางท่านนะคะอาจจะ มีการไม่เข้าใจกันได้นะคะ โดยที่อาจจะมีปัญหานะคะ หรือบางท่านนะคะอาจจะมีปัญหากับรักสามเศร้ามือที่3เข้ามาก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่ามันขึ้นไพ่แบบนี้นะคะ ไพ่อย่างนี้นะก็เป็นไปได้ที่ แฟนของคุณหรือคนรักของคุณนะคะ อาจจะมีใครที่คุยอยู่หรือแม้แต่คนที่เพิ่งคุยกับเรานะคะเขาก็ไม่ได้คุยกับเราคนเดียวนะคะ ก็อาจจะมีคุยหรือว่าดูกันหลายคนนะคะ อันนี้ความเป็นความรักของชาววันอาทิตย์นะคะค่ะก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภของชาววันอาทิตย์นะคะ ก็ถือว่ามีเล็กน้อยนะคะ อาจจะมีการเสี่ยงโชคบ้างได้นิดหน่อยนะคะ อันนี้ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาววันอาทิตย์นะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง โรคหัวใจ ความดัน กระดูกนะคะ หรือว่าสายตานะคะ อันนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์ค่ะ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์โชคดีนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ